เอาล่ะครับทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมท่านเนี่ยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ก้าวแบรี่ครีเทเชียสครับผมวันนี้นะครับผมจะมากับการรีวิวเลโก้นะครับผมโอ้โหกล่องยังใหญ่ขนาดนี้นี่เลยนะครับโอ้โห จะเป็นเลโก้รถดับเพลิงนะฮะ อันนี้กล่องใหญ่มากนะครับ นี่เลยนะครับนี่ อันนี้นะครับผมได้มานะครับมาจาก การที่ผมไปเล่นนะครับสุ่มรางวัลนะครับของเพจ ตัวต่อเลโก้แบงค์บริกนะครับเพจก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นความโชคดีของผมนะที่ผมได้มานะครับนั่นคือรางวัลที่2ครับผม นั่นก็คือเป็น รถดับเพลิงนะครับเอ้ยกล่องใหญ่กว่าที่คิดนะที่ผม กล่องใหญ่กว่าที่คิดนะฮะใหญ่มากนะครับ แล้วก็ดวงดีมากคือผมได้อันดับที่2ครับอันดับที่2นะฮะ ผมละอย่างชอบนะครับนี่เป็นความโชคดีของผมเนาะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ นะครับของขวัญปีใหม่จากเพจเลโก้แล้วกันนะครับก็ ใครอยากได้เนี่ยก็250 บาทนะครับกล่องนี้ถือว่าถูกนะ ถูกมากเพราะว่า จำนวนชิ้นมัน276 บาทเอ้ย276 ชิ้นนะครับก็ถือว่าถูกใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ขนาดกล่องที่ใหญ่นะครับแล้วก็ฟิกนะครับที่ผมว่าน่าจะเอาไปเล่นกับหนังของผมได้นะ ก็ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปแกะกันเลยครับผม มาก็แกะแบบ ไม่ต้องรีบครับผมแกะแป๊บเดียวนะครับ คือมันดวงดีมากนะฮะคือผมคิดว่าผมน่าจะไม่ได้แหละแต่ผมได้นะฮะ คือเป็นดวงอะไรที่เป็นดวงดีมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่อันนี้นะครับถุงกอบแก๊บ โอ้โห เอาไปบีบเล่นได้เลยนะเนี่ย ก็อันนี้นะครับ นี่ นี่นะครับก็จะเขียนว่า Fire Fighter นะครับ ก็นักดับเพลิงนะครับ นี่แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีฟิกอยู่ด้วยกัน3ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นพนักงานขายเบอร์เกอร์นะฮะที่ร้านไฟไหม้นะฮะ แล้วก็เป็นผู้หญิงนะแล้วก็ผู้ชายนะครับแล้วก็รถ1คันนะฮะแล้วก็ร้านเบอร์เกอร์ เล็กๆ1อันนะฮะ แล้วก็น้ำปลอม1 ก็นี้6ขวบขึ้นนะครับ ราคา250 บาทเลยครับผมว่าถูกมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อพี่คนนี้นะครับแล้วก็หรือเพจคนนี้ได้เลยนะครับ แบงค์บลิกนะฮะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยว ผมจะมาแกะกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราต้องมีช่วง ต่อด้วยนะครับ โอ้โหกล่อง มาครับ มันแกะตรงไหนวะอ๋อมันมีติด3อันนะครับติดสติกเกอร์ เอื้อ มา นี่นะครับเรามาดูตัวต่อกันว่ามีกี่ชิ้น ไป มาดูตัวต่อกัน1 2ไปเลยเยื่อ นี่เลยนะครับ ก็ในกล่องก็จะหมดแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรละมา ก็ อันนี้คู่มือของมันนะก็เล่มบางๆนะ ผมว่าน่าจะไม่ต่อยากอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับไหลลงมาเองเลยนะฮะเดี๋ยวสติกเกอร์เนี่ยผมจะยังไม่แปะนะ ค่อยแปะตอนท้ายแล้วกันนะครับ ก็มีทั้งหมด15หน้านะครับ15หน้าด้วยกันนะครับ แล้ววันนี้อะไรเนี่ยก็จะเป็นสายยางนะเป็นสายยางนะฮะ อันนี้อะไรวะเนี่ย แปลกๆละ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้นะอันนี้เหมือนว่าจะเป็นถังพ่นน้ำนะเฮ้ยหรือว่ามันพ่นน้ำนี่จริงวะ เฮ้ย อันนี้ไม่รู้นะอันนี้มโนไปเอง นะครับเอ้ยแต่ ดูดิทุกคน ข้างกล่องมันเขียนอันนี้เนี่ยเฮ้ยมันน่าจะพ่นน้ำได้นะ น่าจะนะ ดูทรงแล้ว นะครับถ้าพ่นน้ำได้นี่ แจ่มแมวไปเลย นะฮะก็ถุงนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ถุงใหญ่นะครับ แล้วก็แบ่งเป็น4ประมาณ4 4 5ประมาณ5ถุงย่อยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก็ตอนนี้ประมาณ5นาทีนะฮะ 4-5 นาทีแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มต่อกันแล้วไปกันเลย
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it, now I'm in a mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be your bed. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. So when you try and figure love on the regular, when you could be blowing up just like my cellular. I won't ever let a shawty come and set me up. Only thing I need to know is you be wet enough. I'm talking slick back, kick back, gun sipping 40s. You can play not another day with a shawty. Mismatch fits that was way before you know me. Got a lot of love, well you better save it for me. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be your bed. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.
เอาละครับก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเซต Firefighter นะครับ ก็ 276 ชิ้นนะครับผมก็ใช้เวลาต่อไปทั้งหมด 1 ชั่วโมงกับอีก 10 นาทีครับ 276 ชิ้นเองโอ้276 ชิ้นเองก็ ถือว่าต่อนานนะที่จริงผมใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงประมาณ40 นาทีนะก็เสร็จแล้วนะแต่ <laughs> มันมีบางจุดนะครับที่ต่อยากไปนิดนึงนะครับแล้วก็สติกเกอร์นี่แหละผมจะพยายามทำให้มันตรงมากที่สุดนะครับ ก็นี่เลยนะครับก็จะเป็นเซต Firefighting นะฮะ นี่เลยนะครับนี่ ก็เซตนี้ก็จะประกอบไปด้วยรถดับเพลิง1นะครับแล้วก็ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับที่ไฟไหม้1นะฮะแล้วก็ จะเป็น พนักงานนะครับ นักดับเพลิง2แล้วก็คนขาย แฮมเบอร์เกอร์ที่โคตรปลอมเลยนะ <laughs> มันเป็นคนขายแฮมเบอร์เกอร์จริงป่าวะ แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ก็คือตัวสูบน้ำนะครับหรือว่าตัวที่อุ๊ยน้ำ ตัวสูบน้ำนะครับ หรือว่า ตัวที่ นี่สูบมานะครับแล้วก็จะเอามาอยู่ในห้องเครื่องนี้นะครับนี่อันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เจ้ารายละเอียดกันนะครับรายละเอียดของรถนะครับก็ทั่วไป <laughs> ไม่ใช่ ก็ ตัวของรายละเอียดของรถนะครับ นี่เอ้ยผมว่าสวยนะเนี่ย ดูดิ พยายามแปะสติกเกอร์ให้ตรงนะอันนี้ใช้เวลานานอยู่ประมาณ5 นาทีได้ นี่อันนี้ห้องคนขับนะครับ ก็ แล้ว เผื่อใครถามนะครับก็ห้องคนขับมันจะเอาฟิกเข้าไปยังไงครับพี่คือเอาไว้อย่างนี้เอาเข้าไปอย่างนี้ล่ะ คือเปิดตรงหัวครับผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันแกะออกมา <laughs> แกะออกมาเองนะฮะเปิดตรงหัวใช่ไหมแล้วก็นี่ให้ฟิกของเรานะครับเป็นท่านั่งนะครับ แล้วก็ นี่เอาใส่เข้าไปนะคะ เอาใส่เข้าไปนี่เห็นไหม แล้วก็เอามาปิดนะครับหัวของไอ้ฟิกนะฮะก็จะพอดีกับไอ้เพดานเลยนะครับเห็นไหม พอดีกับเพดานรถนะครับหรือว่ามันสูงวะ ก็นี่นะครับ ก็ขับได้อะไรได้นะครับ เอาออกมา แล้วก็นี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เหมือนจะเป็นไอถังนะฮะถังที่มันเอาไว้ดับไฟอะฮะ ไอถังอะไรน่ะ ถังดับเพลิงนะครับ นี่ แล้วก็ข้างหลังประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรง นี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับอันนี้เป็นหมายเลขรถนะครับหมายเลขรถ3103นั่นเองครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น บันไดนะครับบันไดหนีไฟนะฮะ ไม่ใช่ ตรงนี้นะครับนี่มันสามารถยืดหดได้นะครับ ยืดหดได้แล้วก็อันนี้มันจะลงไปด้วยนะ <laughs> ผมว่ามันเอาไว้แบบพอดีพอดีดีกว่านะครับผมว่าสูงเลยเนี่ยโคตรสูงเลย ประมาณนี้เลยนะครับ ชึบนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับของ คนควบคุมบันไดนะครับ นี่เลย นะฮะ แล้วก็ เนี่ยผมคิดว่ามันแปลกมากเลยนะคือผมนี่คือจุดเด่นของไอชุดFirefighting นะครับเอาผมจะเรียกชุดนี้ว่า Firefighting แล้วกันไม่รู้นะว่ามันมีชื่ออื่นไหมนะ ก็ มันสามารถดูดน้ำได้นะครับตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับตอนประกอบนั่นก็คือผมก็ตรงนี้นะครับผมก็ไปเติมน้ำแล้วก็อุดรูไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพอเรากดลงไปใช่ไหมน้ำมันก็จะออกมาทางนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะลองสาธิตให้ดูกับกล่องแฮมเบอร์เกอร์นะฮะเอ้ยไม่ใช่ร้านแฮมเบอร์เกอร์ มา นี่ เราก็กดปุ่มนี้นะครับแล้วก็น้ำมันจะไป เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยปิ้วคือยิงมันปัง โอ้โห น้ำเลอะด้วย <laughs> น้ำเลอะด้วยเว้ย ก็เอาไปเล่นข้างนอกดีกว่านะฮะถ้าเล่นในบ้านมันน่าจะเลอะนะเอาไปเล่นข้างนอกนะผมว่า แบบ ตรงระเบียงประมาณเนี้ยผมว่าน่าจะโอเคนะฮะ หรือว่าเล่นตรงแบบพื้นบ้านประมาณเนี้ย ขี้เกียจเช็ดถูได้ไงประเด็น ก็นี่นะครับก็คือจุดเด่นของไอ้เจ้ากล่องนี้นะครับ Firefighting นะฮะ Fighter แล้วก็ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะแฮมเบอร์เกอร์นะครับ มีแฮมเบอร์เกอร์วางไว้ด้วยนะครับชิ้นเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะฮะ ร้านแฮมเบอร์เกอร์อะไรวะ <laughs> ไม่มีชิ้นเดียวนะฮะ แล้วก็มีไฟไหม้อยู่นะครับสงสัยจะ ย่างแฮมเบอร์เกอร์อยู่ดีๆนะครับแล้วก็ ไปลวกใส่นะครับ นี่แฮมเบอร์เกอร์ยังอยู่ดีนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแฮมเบอร์เกอร์โคตรชิลเลยนะครับ นี่ ก็ถ้าใครอยากได้นะครับผมว่าชุดนี้เป็นชุดที่เด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะสำหรับเลโก้จีนอ่ะผมไม่ค่อยเห็นเลยนะที่มันสามารถ ปล่อยน้ำออกมาได้นะปล่อยน้ำออกมาได้นี่คือผมแปลกใหม่มากเลยนะครับที่จริงผมเคยมีอยู่อันนึงนะแต่ เด็กกระโปงที่ไหนก็ไม่รู้ มันทำพังนะฮะ ตอนนั้นคือเศร้ามาก อ่ะเข้าเรื่องกันก่อน ก็ถ้าใครอยากได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม แล้วก็สอบถามพี่คนนี้ได้นะ สอบถามพี่คนนี้ได้นะครับ แล้วก็ ไป ดูเพจเขากันได้นะครับ ร้านเขามีแต่ของคุณภาพดีนะ นี่ ผมว่าร้านนี้นะครับ เขาดีมากเลยนะ คุยง่ายนะครับ แล้วก็ ของสินค้าคุณภาพดีด้วยนะครับ แล้วก็จัดส่งไวนะฮะ แล้วก็ผมเห็นนะ เป็นร้านที่มีเลโก้ที่หลากหลายมากเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบพวก minifig เป็นรถ เป็น Jurassic World นะครับ แล้ว Jurassic World นะครับ พี่เขาบอกมาว่าไอตัวนี้นะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วแหละนะครับ เป็นตัว Indominus Rex นะครับ หรือว่าจะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ Indominus Rex ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ พี่เขาบอกว่ามาวันที่ 15 นะครับ มาอีก 10 ตัวนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ไปถล่มร้านพี่กันเลยนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ ราคา 250 บาทนะครับ ก็ผมโชคดีมากเลยแหละ เพราะว่าผมได้ไปเล่นกิจกรรมของพี่เขานะ ก็โชคดีเลยนะครับ คือไม่คิดเลยว่าจะได้นะครับ ก็เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ที่เล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ ที่จริง รางวัลใหญ่นะ ก็จะเป็นเครื่องบินรบนะฮะ ดวงยังไม่ถึงไง แต่ผมว่าได้อันดับที่2นี่ก็ บุญแค่ไหนแล้ว ดวงกำลังมานะฮะ ก็ มีกันประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตามชมก็ลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อให้ผม ก็กดติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ないで空を見上げたら、もしもあの。